สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมวิทย์มหาชนนะครับกับรายการ แซ่บสยามนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดสระบุรีนะครับดินแดนที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขานะครับ ท้องฟ้าที่สวยงามนะครับดินแดนที่มีเทือกเขาติดต่อกันได้หลายจังหวัดนะครับ มีเทือกเขาใหญ่ต่อกันจะเป็นจังหวัดนครราชสีมานะครับสระบุรี นครนายกปราจีนบุรีแล้วก็เชื่อมต่อไปถึงสระแก้วนะครับวันนี้เราเดินทางกันมาตรงนี้เพื่อมาตามหาของอร่อย ที่หลายคนบอกว่าที่มวกเหล็กแห่งนี้นะครับมีร้านอาหารอร่อยๆวันนี้เราก็เลยดันด้นเดินทางกัน ข้ามเขากันมาแล้วขึ้นเนินกันมานะครับมาที่ร้าน ที่ชื่อว่า ทองบวกนะครับและที่นี่มีอะไรอร่อย นะครับสิ่งที่เราตามหาคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างในร้านนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยแล้วกันนะครับ ภายในร้านก็ร่มรื่นนะครับมามองก้อนหินก็มีแต่ก้อนใหญ่ๆนะครับเรียงรายกันอยู่แล้วก็ต้นไม้ต้นใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะครับลมก็พัดเย็นสบายนะครับที่มวกเหล็กนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเนินเขานะครับเป็นเนินเขาก็มีภูเขาล้อมรอบนะครับบรรยากาศของร้านนี่นั่งพักผ่อนก็ได้นะครับ ขับรถมาเหนื่อยๆมาจอด ทานกาแฟให้สดชื่นก่อนก็ได้นะครับที่ทองบวกแต่ว่าวันนี้แซ่บสยามผมมาตามหา สลัดนะครับสลัดแอปเปิลนะครับเดี๋ยวไปตามหาความแซ่บกันเลยนะครับ สวัสดีครับโอ้นี่กระดิ่งวิเศษนะครับ กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับสั่นปุ๊บมาปั๊บนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละนะครับวันนี้เรามาตามหาความอร่อยกันที่ทองบวกกับ สลัดแอปเปิลนะครับก็จะมีคนที่พาผมไปอร่อยพาผมไปแซบนะครับให้รู้ว่าความแซบของเราจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปตามกันที่ครัวกับเชฟนนท์นะครับ